สวัสดีครับทุกคนผมนะครับเจ๋งพาไปวันนี้จะพาไปเที่ยวที่เขาคิชฌกูฏกันนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะตีสองแล้วอีกประมาณสิบนาทีตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันอยู่ นะฮะ ก็ ไปเลทกว่าปกตินิดหนึ่งจริงๆตั้งใจออกจากห้องประมาณเที่ยงคืนนะแต่ว่านอนหลับเพลินนะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาคิชฌกูฏนะเดี๋ยวผมจะทำการถ่าย รีวิวนะครับเส้นทางขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วก็ตั้งแต่ขึ้นจนถึงด้านบนเนี่ยอันนี้เป็นการถ่ายด้วยกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม ในครั้งแรกด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันที่เขาคิชฌกูฏครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาถึงแล้วนะครับที่วัดพวง ตอนนี้นะครับเวลา ประมาณตีห้ายี่สิบนะครับกำลังจะเดินไปที่ท่ารถเพื่อขึ้นไปยังยอดเขาคิชฌกูฏ นะทุกคนปะ
ก็ร่วมกันบูชาดอกไม้เป็นกองคนละชุดเจ้าค่ะ ที่หนึ่งจุดแรก เราได้ปิดทองพระประจำวันเกิดครบเก้าวันจากพี่น้อง ปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์ก็เรียนเชิญจุดที่สองนะครับนะ บุญนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับ จุดจำหน่ายบัตรขึ้นรถเอ้ยบัตรรถขึ้นเขา ขึ้นลง จุดจำหน่ายบัตร ท่านละสองร้อยบาทครับทุกคน
ขึ้นลงคนละสองร้อยค่ะ
นี่ตัวเอง มาซื้อตั๋วก่อนนะครับ ขึ้นลงคนละสองร้อยบาทนะครับ
สองคน
นี่ไง แบ่งครึ่งขอบคุณครับ
ขึ้นรถฝั่งโน้นนะคะ
ไป ขอบคุณครับ
อ่า
ตัวเอง สู่เอาตั๋วมาดิ มาให้เรา ลองรถ ที่ไหนก็ได้ อ่ะ พี่ข้างบนฝนตกไหม
เก็บบัตรไปยื่นขาลงนะครับ
เก็บค่าเข้าอุทยานคนละสี่สิบบาทจ้า อีกคนนะจ๊ะ
ทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับเราได้เดินทางผ่านในจุดของด่านขึ้นมาด้านล่างคือเป็นด่านของอุทยานนะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชำระค่าบริการท่านละสี่สิบบาทไป นะครับในจุดต่อๆไปนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะครับขึ้นไปด้านบนเขาคิชฌกูฏนะครับเป็นการนั่งรถต่อเดียวนะครับไม่มีการแวะหรือว่าสับเปลี่ยนรถเหมือนที่ผ่านมานะอันนี้เผื่อใครยังไม่ทราบถ้าใครทราบแล้วคงไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ค่าบริการนะครับคนละสองร้อยบาทนะครับ ทั้งขาไปและขากลับจะรวมอยู่ในนี้สองร้อยบาทนะครับท่านละสองร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เป็นการนั่งรถต่อเดียวนะครับทุกคน ส่วนบรรยากาศสองข้างทางก็เป็นแบบที่เห็นนี้เลยผมขึ้นประมาณตีห้าครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับตีห้าครึ่งก็จะมืดๆแบบนี้นะครับส่วนไฟส่องสว่างจะมีบางช่วงในทางที่เป็นทางโค้งหรือว่าทางที่จะต้อง สลับสับเปลี่ยนเลนกันวิ่งนะครับตรงนั้นก็จะมีไฟส่องสว่างนะฮะพอเลยจุดนี้ไปก็จะมืดแบบนี้อย่างที่เห็นนะครับส่วนสำหรับนักแสวงบุญนะครับที่จะเดินทางขึ้นมาโดยเดินทางเท้าขึ้นมานะครับก็ควรจะมีไฟฉายติดตัวขึ้นมาด้วย เพื่อส่องดูถนนดูเส้นทางนะครับเผื่อ ไม่มีหลุมนะครับมีสัตว์มีพิษต่างๆจะได้มองเห็นหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ได้เดินขึ้นอย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็น ฝากฝากกันมานะครับทุกคน สำหรับใครสะดวกนั่งรถก็สามารถติดต่อส่งตรงคิววัดพวงได้หรือว่าที่วัดกระทิงก็ได้เช่นกันนะครับ ของผมนี่นะครับอย่างที่เห็นมาในตอนแรกของคลิปแล้วเราขึ้นที่คิววัดพวงเพราะว่าผมนำรถมาจอดที่นี่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นทางเลนรถวิ่งสวนกันลงมาแบบนี้นะครับก็จะมีไฟส่องสว่างให้รู้ ว่าตรงนี้เป็นจุดที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนหรือว่ารถวิ่งสวนกันในทางที่ ค่อนข้างจะ ลาดชันหรือว่ามีความแคบขึ้นมาตรงนั้นนะฮะทุกคน นะครับส่วนการเดินทางมาเขาคิชฌกูฏของผมในครั้งนี้นะครับผมตั้งใจที่จะมาไหว้ตรงรอยพระพุทธบาทที่เดียวนะไม่ได้มีจุดอื่นๆนะครับก็จริงๆเราก็ไหว้หลายที่นะครับแต่ว่าจิตใจเราตั้งมั่นนะครับมาที่รอยพระพุทธบาทเท่านั้นนะครับเผื่อหลายๆท่านดูคลิปเดินทางมาเขาคิชฌกูฏของผมแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องไปไหว้จุดนั้นจุดนี้นะครับยังทำผมอาจจะไปไม่ครบก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนอาจจะหวังว่าเฮ้ยมาดูผมแล้วเนี่ย อาจจะไปหลายๆจุดได้ความรู้ต่างๆอันนี้ ผมบอกกันผมตั้งใจมาไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับมาขอ กับรอยพระพุทธบาทสิ่งที่ผมต้องการนะครับแล้วก็เราก็จะกลับไปลงมือทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับได้ไม่ได้อยู่ที่บุญและการกระทำของเรานะส่วน การไหว้พระแต่ละจุดนะครับอันนี้ก็ลองเดินทางมาไหว้มาสักการะด้วยตัวท่านเองนะฮะว่าจะไหว้ตรงจุดไหนบ้าง ซึ่งผมมีเวลาจำกัดและผมก็ตั้งใจมาไหว้ณจุดจุดเดียวนะครับ นะครับ เดินทางมาเวลากลางคืนนะครับประมาณตีห้าครึ่งก็จะเห็นบรรยากาศเช้ามืดแบบนี้เลยทุกคน นะครับ ก็ถ้าใครจะเดินทางมาก็เตรียมความพร้อมนะครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากระหว่างทางขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็ ค่อยๆเดินระหว่างทางมีที่พักตลอดเลยนะ ส่วนการเดินทางขึ้นอย่างที่ผมให้เห็นให้เห็นในคลิปเนี่ยครับก็ผมนำบรรยากาศของการเดินทางขึ้นนะครับแต่เราจะเน้นการเดินทางขึ้นมากกว่าที่จะไปไหว้จุดต่างๆซึ่งมีการลงรายละเอียดเบื้องลึกขนาดนั้นนะครับว่าพามาดูว่าผมเดินทางมาของผมแบบนี้นะทุกคน นะครับก็ฝากมาด้วยใครชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะฮะ ไปเราเดินทางกันต่อนะครับไปดูบรรยากาศของถนนขึ้นไปด้านบนของเขาคิชฌกูฏกันต่อเลยครับไปเลยครับ ตรงไฟสว่างข้างหน้าที่ทุกคนกำลังจะเห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ทราบว่าหลายท่านทันหรือเปล่า เพราะว่าแต่ก่อนนะฮะ น่าจะหลายปีมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุด เปลี่ยนรถนะครับ จะเป็น ช่วงที่สองนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับแต่ก่อนที่ผมเคยมาเนี่ยตรงนี้เราจะมาเปลี่ยนรถนะครับแล้วขึ้นรถต่อรอบที่สองขึ้นไปนะเราจะไม่ได้นั่งยาวเหมือนปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยเรา ขึ้นรถนะครับจากคิวรถด้านล่างแล้วก็นั่งต่อเดียวยาวๆไปจนถึงด้านบนนะนะครับแล้วก็เดินต่อไปไหว้พระได้ในแต่ละจุดเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนรถเหมือนแต่ก่อนแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเดินทางที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนรถนะครับตรงนี้ทุกคนไปเราเดินทางกันต่อเลยครับ ทุกคนครับ และตอนนี้นะครับเราได้ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางคือจุดจอดรถพักรถเพื่อเราจะลงแล้วเดินเท้าต่อนะ ข้างหน้านี่หมอกลงเยอะมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วหมอกลงมาเยอะขนาดที่เราเอามือสัมผัสที่ศีรษะเราผมเราเนี่ยเปียกมาเลยนะ หมอกเยอะมากๆ อากาศเย็นสบายนะครับ ถ้าใครมาในช่วงนี้นะครับ บอกไว้ก่อนผมมาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ เนี่ยครับที่เราเห็นนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะ เป็นหมอกเย็นๆทั้งนั้นเลย ถ้าฝุ่นมันจะไม่เปียกนะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นฝุ่นละออง แต่มันไม่ใช่ คือเอามือลูบเส้นผมลูบเสื้อผ้าเนี่ยมันเปียกเป็นละอองน้ำติดมือมาเลยนะครับ หมอกเยอะมาก อันนี้หันหลังไปก็ยังเห็นนะฮะ หันมาข้างหน้าก็ยังเป็นหมอกนะทุกคน ถ้าใครมานะครับในช่วงที่เปิด ป่าเปิดเขาใหม่ๆนะฮะ ก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง จุดจอดรถด้านบนแล้วนะครับ เพื่อเตรียมตัวจะเดินเท้าไปไหว้พระในจุดต่างๆกันต่อนะครับทุกคน ไป ไปเลยครับ
เชื่อเชิญเจริญน้ำใจพี่น้องจ๋ามาจากคิวกระทิงก็ดีคิววัดพวงก็ดีพี่น้องเจ้าขานะบูชาพระข้างล่างก็เลยจุดที่หนึ่ง
ขึ้นเขากันครับทุกคน
เพราะว่าทั้งลูกเขา
ทุกคนครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นศูนย์ครับที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนของคณะสงฆ์นะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปสักการะ
จุดที่หนึ่งก่อนเด็กก็เดี๋ยวมาเอา
ในจุดอื่นๆต่อข้างบนนะเราก็มาบูชาตรงนี้ได้
ไปจุดที่หนึ่งก่อน
แต่ดอกไม้ธูปเทียนให้เรามาไหว้พระศรีวลีตรงบริเวณทางขึ้นณจุดนี้จุดเดียวนะตรงด้านบนนะครับไม่อนุญาตให้นำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไป
ไปจุดที่หนึ่ง
นะครับทุกคนอันนี้แจ้งไว้ก่อนเผื่อใครมานะครับจะได้ไม่ต้องเสีย เที่ยวถือขึ้นไปนะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างเนี้ยไม่อนุญาตให้จุดธูปและเทียนนะเผื่อท่านมาเที่ยวแล้วเผื่ออย่าลืมตัวนะอย่าจุดนะครับตรงนี้เขาไม่อนุญาตเพราะว่าเป็นพื้น
แล้วลงทางนี้เลยเออมาแจก
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะในจุดนี้เราก็ไหว้พระศรีวลีก่อนนะครับแล้วก็ไหว้พระพุทธรูปต่างๆก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปด้านบนกันนะ
กองไหลมาหา
ก็สามารถปิดทองได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วปะเราก็ขึ้นไปด้านบนครับตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นจุดสกัดดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ต้องการอยากจะทำบุญกองบุญให้เลือดให้น้ำ กระโดดทำบุญเลยนะ มาลงชื่อ
ไม่ให้นำขึ้นไปด้านบนเลยนะเพื่อจะได้ไม่เกิดขยะตกค้างอยู่ด้านบนในพื้นที่นะ ระหว่างทางเดินนะครับตรงจุดแรกช่วงนี้ก็จะมีบันไดเป็นบันได แบบเป็นพื้นปูนแบบนี้นะครับก็มีราวจับให้แข็งแรงนะครับเดินทางได้สะดวกมากนะ ใครที่ไม่สะดวกนะครับก็ยังมีราวแบบนี้ให้จับเอาไว้ได้ด้วย ซึ่งในวันที่ผมมาเนี่ยครับก็มีน้ำค้างลงเยอะนะต้องระวังเพราะว่ามันมีความลื่นถ้าเรามาเดินช่วงที่มีน้ำค้างลงเยอะๆเนี่ย มันมันจะทำให้ทางเดินที่เป็นก้อนหินหรือบันไดที่เป็นปูนเนี่ยอาจจะลื่นได้ต้องระมัดระวังอย่างดีๆเลยนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยควรเป็นรองเท้าที่ รัดส้นแน่นหนานะครับการก้าวเดินเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าข้อเท้าจะพลิกหรือว่าจะลื่นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งวันที่ผมมาเนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมานักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะนะ ก็เนี่ยครับตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นพระนอนหินนะครับลักษณะของก้อนหินนะครับมีความคล้ายคลึงกับพระนอนนั่นเองนะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปต่อข้างบนกันเลยครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมีหมอกลงตลอดเลยนะครับ เป็นทั้งหมอกและน้ำค้างผสมกันมานะครับซึ่งใช้เอามือลูบไปที่เส้นผมเนี่ยคือหัวเปียกเลยอย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกแล้ว น้ำค้างลงหนามาก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับก็เป็นหนึ่งจุดที่สามารถแวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันได้นะ เดินต่อกันไปข้างบนเลยครับ ในช่วงนี้ตั้งแต่เป็นทางเดินขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะมีไฟส่องสว่างให้ตลอดนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเราสามารถที่จะเดินทางมาได้ตลอดเวลานะเรามากลางคืนก็จะมีไฟส่องสว่างให้เราอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แค่เพียงเตรียมความพร้อมนะครับอุปกรณ์เอาขึ้นมาเท่าที่จำเป็น น้ำดื่มก็พกมาแค่ขวดเล็กขวดเดียวก็พอเอาไว้จิบนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณหกโมงแล้วแหละครับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ ถ้าเรามองทะลุออกไปด้านนอกท้องฟ้าสว่างแล้ว แต่ว่าวันที่ผมมาบอกเลยว่าไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ คือหมอกลงหนามากนะครับ เราไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร ได้มาเที่ยวมาไหว้มาสักการะครั้งหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ผมตั้งใจไว้แล้วว่าตั้งใจที่จะมาไหว้แค่รอยพุทธบาทเท่านั้นนะครับ มาขอในสิ่งที่เรา อยากจะได้นะครับ เรามาขอแล้วก็กลับไปลงมือทำอย่างที่ผมบอกว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่กับการกระทำแล้วก็บุญที่เราทำกันมานะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ผมมาเนี่ยมาเพราะความเชื่อและความศรัทธานะฮะ นี่ครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะเผื่อใครจะเดินทางมาเที่ยวก็ผมให้ดูเป็นบรรยากาศว่าทางเดินมีประมาณแบบนี้นะครับ ทางเดินสะดวกนะครับ แต่ต้องระวังตรงที่เป็นรากไม้ตรงเนี้ย นะครับ อาจจะมีรากไม้โผล่ขึ้นมา ต้องถ้าใครมีเด็กหรือว่ามีผู้ใหญ่มาด้วยต้องดูแลให้ดีๆนะครับเผื่อท่านเดินเนี่ยหรือน้องๆหนูๆเดินอาจจะไปสะดุดกับก้อนหินหรือรากไม้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีจุดปฐมพยาบาลด้วยทุกคน หากมีอาการเป็นลมหน้ามืดก็สามารถติดต่อหน่วยปฐมพยาบาลได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีผ้าป่าเป็นทุนการศึกษานะ ก็จะมีป้ายติดเอาไว้ตลอดทางนะว่าตรงนี้เป็นกองทุนอะไรทำบุญแบบไหนอย่างไรบ้าง เราก็สามารถ ที่จะศึกษาข้อมูลได้จากที่ที่เรามายืนณจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เขียนนะครับ ผู้บุกเบิกนะครับ เขาคิชฌกูฏแห่งนี้นะครับ สามารถมาสักการะมาไหว้ รูป ปั้นท่านได้นะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นบัตรอธิษฐานนะฮะ นำเงินใส่บาตรนะครับ อธิษฐานแล้วก็ใส่บาตรไว้นะครับ แล้วก็นำเหรียญนะครับ ก่อนจะขึ้นไปเอาเหรียญบาทหรือว่าเหรียญอะไรก็ได้ มาเคาะระฆังนะครับ เดินขึ้นไปตามทางแบบนี้ เดินไปเคาะไป แต่ตรงนี้เราก็ต้องดูข้างหลังเราด้วยนะ ถ้ามีนักท่องเที่ยวท่านอื่นเยอะๆเนี่ย เราเดินช้าๆนี่ก็พยายามเร่งนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เป็นการขวางทางเพื่อนคนอื่นนะ พอขึ้นมาก็จะเจอร้านค้าสวัสดิการ นี่ทุกคนตรงนี้นะครับ มองเห็นพื้นเงาๆนั้นไหม ตรงนี้คือน้ำค้างลงหนามากนะครับ ทำให้พื้นเปียกเลย แล้วก็ผมเองเนี่ยก็ลื่นมาเป็นบางช่วงนะ แต่โชคดีที่ไม่ล้มนะครับ ลื่นเพราะว่าน้ำค้างมันเปียกพื้นเนี่ยแหละครับ บางทีอาจจะพลาดนะครับ เราเดินเพลินๆไม่ทันมองตรงโขดหินหรืออะไรพวกนี้นะครับ นี่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ทางเดินค่อนข้างสะดวกสบายมาก เดินสบายมากทุกคน มีที่จับนะครับ ทางก็ค่อนข้างจะเรียบราบนะครับ ไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อเลยทุกคนครับ ตรงนี้ก็ยังมีไฟสว่างอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเวลาปกติเนี่ย ประมาณ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงที่ผมเคยมาเนี่ย พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มจะพอพอจะมองเห็นแสงสว่างได้แล้ว แต่ว่ารอบนี้ หมอกลงเยอะมาก ใช้คำว่าเยอะมาก ไม่รู้จะมากแบบไหนนะครับ เนี่ยพื้นเปียกเลยทุกคน ในบางช่วงก็จะมีน้ำหยดมาจากใบไม้ครับ นึกว่าฝนตกแต่ไม่ใช่ มันมีทั้งหมอกและน้ำค้างนะครับ นี่ แต่อากาศไม่ค่อยร้อนนะ ก็คือมีเหนื่อยบ้าง แต่ด้วยความเย็นสบายของอากาศก็ช่วยแบ่งเบา นะครับ พลังงานไปได้เยอะนะครับ ก็ลดความร้อนของอุณหภูมิของร่างกายไปได้มากเลยทีเดียว นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดมีราวจับนะครับ ถ้าในช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ย บันไดเนี่ยจะเต็มแน่นไปด้วย นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้มาแสวงบุญนะ สถานที่ดินแดนแห่งศรัทธาแห่งนี้เยอะมาก แต่วันที่ผมมานี่โชคดีมากนะครับ ที่นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ ต่อให้เยอะนะครับ ถ้าเราตั้งใจมาก็ต้องมาให้ถึงและมาให้ได้นะ ตั้งใจแล้วนี่ทุกคน ตรงนี้ผมก็กำลังจะเข้าไปไหว้พระนะครับ แล้วก็จะไปดูนะครับ เป็นรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ ที่อยู่บนก้อนหินนะครับ เห็นชัดเจนเลย ป่ะ เดี๋ยวเรามุดต้นไม้แล้วก็ไปไหว้พระก่อน ตรงนี้อากาศเย็นสบายมาก ดูสิทุกคน เหมือนอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายอ่ะ เออ คือแบบ หืม อากาศมันดีมาก เดี๋ยวตรงนี้ผมขอตัวไหว้พระก่อนนะครับทุกคนครับ
สำคัญคือเรื่องสุขภาพของตัวเราและคนที่อยู่ทางบ้านครอบครัวเรามีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะขอพรให้เขาด้วยให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยจวันโนจโพธังวุธีจยัสวาสตะวันสาจะอายุจะชีวาสิทธิ ภะวันตุเตบุญรักษาให้เทวดาคุ้มครองนะโยมนะอยู่ดีมีสุขนะโยมนะ ก้มหัวลงพนมมือมีสิ่งใดมาขัดขวางความร่ำรวยความเจริญก้าวหน้านะโยมนะ
เมื่อเราไหว้พระนะครับ รับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วเราไปดูรอยเท้าเสือใหญ่กันครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เราสามารถร่วมทำบุญได้นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละท่านเลย นะครับ นี่ด้านหลังนะครับที่ โอ้โหดูดิ ก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ได้แบบเออตั้งอยู่ได้ยังไงไม่รู้นะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือวิทยาศาสตร์ก็แล้วแต่นะครับ ก็ตั้งตระหง่านอยู่มานานแล้ว นี่นะครับ เป็นรอยเท้าเสือขนาดใหญ่นะฮะ ที่อยู่บนก้อนหินแห่งนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นพระพุทธรูปที่ตั้ง เด่นสง่าอยู่บริเวณนี้ ปกติข้างล่างตรงนี้มองลงไปจะเห็นวิว แต่รอบนี้หมอกเยอะมากนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย นี่ก็เป็นจุดของประตูสวรรค์ในจุดต่อไปแล้วทุกคน จากจุดนี้นะครับไม่ไกลแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับ อย่างที่ผมตั้งใจกันนะฮะ ดูหมอกสิครับทุกคน ตลอดทางตั้งแต่ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยหมอกเยอะมากนะครับ ยิ่งขึ้นมาสูงหมอกยิ่งเยอะ และหนามากจริงๆนะครับ จริงๆหมอกเนี่ยก็จะมีอยู่ ผมไม่รู้นะครับว่าช่วง ช่วงไหนหรือว่าฤดูไหนของจันทบุรีจะมีหมอกแบบนี้นะ อันนี้ถือว่าเราโชคดีแล้วกันมาเจอกับอุณหภูมิแล้วก็อากาศเย็นๆสบายแบบนี้นะครับทุกคน นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดแบบแน่นมากนะ
นะไปกราบพระกราบท้องก็ถือดีก่อนนะครับท่านเพื่อ อาเชิญนะอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาไปลูกอย่าเพิ่งเอาไปนะ
อ้าวน้องน้องตายตายอรไทยหมวกขาวขาวถอดหมวกดูสิลูกเออถอดแล้วสวยยิ่งกว่าตอนใส่ก็ที่ใส่ยังไม่มามา ต้องถอดนะลูกนะรองเท้าเห็น
ทุกคนครับซึ่งระหว่างที่เราทำการไหว้ รอยพระพุทธบาทอยู่นั้นก็จะมีคนกล่าวนำนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ถ่ายภาพหรือวิดีโอมานะครับเพราะว่าจะเป็นการรบกวน นัก แสวงบุญท่านอื่นๆนะครับก็จะมีเพียงรูปภาพให้ทุกคนได้ดูกันตามแบบนี้เลยนะครับก็ขออภัยด้วย นะครับ ถ้าผมถ่ายไปน่าจะโดน สายตาของคนอื่นมองมาแล้วมันดูไม่เหมาะสมด้วยทุกคนกำลังไหว้พระอยู่นะทุกคน เดี๋ยวพอเสร็จจากไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วก็เห็นรูปพระบาทตรงนี้แล้วนะจุดต่อไปก็จะเป็นจุดของผ้าแดงนะครับนี่เดินไปตรงนี้เลยตามทางนี้เลยนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่หนึ่งใน จุดที่ทุกคนมาเที่ยวเขาคิชฌกูฏแล้วต้องเดินทางไปถึงให้ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้แฟนผมอยากไปผมก็ไปด้วยนะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีหมอกครับอากาศเริ่มอุ่นๆขึ้นมานิดนึง นะครับ ทางเดิน เป็นทางลาดชันลงไปข้างล่างมีก้อนหินเยอะอันนี้ต้องระวังก้อนหินบางจุดมันยังเป็นตะไคร่อยู่ก็สามารถทำให้เราลื่นได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะ นะครับ นี่ผมก็เดินไปตามทางของผมเรื่อยๆเลยนี่ถึงแล้วครับ ก็จะเป็นจุด เขตของผ้าแดงนะครับก็ให้เราเข้าไปรับผ้าแดงแล้วก็เขียนสิ่งที่จะอธิษฐานหรือว่าชื่อนามสกุลก็แล้วแต่นะตามคำแนะนำไป นะครับเราก็หาจุดที่เราจะพอเขียนเสร็จแล้วนะครับเราก็หาจุดที่เราจะผูกผ้า นะครับจะผูกรวมกันต้นไหนยังไงก็เลือกเอานะครับเลือกต้นถ้าความเชื่ออย่างผมเองก็เลือกต้นที่มั่นคงแข็งแรงนะครับต้นใหญ่ๆหน่อยแล้วกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ใครจะผูกต้นไหนยังไงก็ได้นะฮะ แต่ผมก็เลือกต้นที่ใหญ่ๆแล้วก็ผูกที่มันสูงๆหน่อยหนึ่งเท่าที่เราพอจะเอื้อมได้แค่เท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ วันนี้โชคดีมากนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราก็มีโอกาสที่จะเดินเลือกดูหามุมแล้วก็ไม่แออัดนะฮะ เสร็จแล้วครับทุกคน นะครับลงมาจากผ้าแดงแล้วก่อนจะกลับกันวันนี้ผมก็จะไปชมวิวตรงลานพระอินทร์นะครับเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยอีกแห่งหนึ่งของเขาคิชฌกูฏนะครับแต่ว่าด้วยความที่หมอกและน้ำค้างมันเยอะมากผมก็มีบรรยากาศของหมอกและน้ำค้างแบบฟุ้งๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอผมในคลิปหน้าแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามแนะนำกันเข้ามาได้นะครับหากอะไรมัน ขาดตกบกพร่องนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปทางลงจากเขาคิชฌกูฏนะครับ คลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ